สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีภาระหนี้บัตรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตนะครับบัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับที่ ผ่อนมาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่หมดสักทีนะครับผ่อนได้แต่ดอกนะครับต้นไม่เคยลดเลยนะครับ ต้องการที่จะปิดจบภาระหนี้เหล่านี้นะครับฟังคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับหนี้บัตรเครดิตเนี่ยนะครับ หรือบัตรกดเงินสดเนี่ยดอกเบี้ยสูงมากๆเลยครับนะผ่อนไม่หมดสักทีนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยสูงถึงร้อยละยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปีนะครับสมมติว่าเพื่อนๆมีหนี้บัตรเครดิต สามแสน นะครับดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีก็คือ แปดหมื่นสี่พัน บาทต่อปีนะครับ ทีนี้การผ่อนขั้นต่ำเนี่ยเขาให้เราผ่อน แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน นะถ้าหนี้ สามแสน ก็ต้องผ่อน สองหมื่นสี่พัน นะครับทีนี้พอเราผ่อนบัตรไป สองหมื่นสี่พัน เงินเดือนเราเหลือเท่าไหร่ครับเพื่อนๆมันก็เหลือไม่พอใช้ถูกไหมครับเราก็ต้องไปเอาออกมาอีกถูกครับมันก็เหมือนกับการนะเพิ่มต้นขั้นอีกนะครับนะเราก็ต้องผ่อนขั้นต่ำเหมือนเดิมอีกบางเดือนต้องเอาออกมามากๆหน่อยนะครับต้นก็ยิ่งมากกว่าเดิมอีกนะครับและการผ่อนขั้นต่ำมันก็สูงขึ้นมันก็วนลูปอยู่อย่างนี้ครับเพราะว่ามันเป็นกับดักครับเพื่อนๆเขาต้องการให้เราผ่อนไปเรื่อยๆผ่อนไปเรื่อยๆแล้วกลยุทธ์เขาคือให้เราผ่อนแล้วก็สามารถเอาออกมาใช้ได้อีกตลอดนะฮะนี่คือกลยุทธ์ของหนี้บัตรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราคำนวณดูดีๆนะครับ เราผ่อนอ่าหนี้ สามแสน นะครับเราผ่อน แปดเปอร์เซ็นต์ คือ สองหมื่นสี่พัน แต่ถ้าเราผ่อน สิบสอง เดือนหรือ หนึ่ง ปีแล้วครับเป็นเงิน สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท นะครับแต่ว่า เกือบเท่าต้นแล้วนะครับเพื่อนแต่ว่าต้นมันไม่ลดเลยเพื่อนรู้สึกอย่างนี้ไหมครับมันก็ยังเท่าเดิมอยู่เราก็ยังผ่อนเอ๊ะผ่อนมาปีสองปีสามปีมันก็ยังไม่ลดมันก็ยังไม่หมดนะฮะผ่อน ผ่อนปีนึงเนี่ย สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะถ้าผ่อนห้าปีเนี่ยเป็นเงินเกือบล้านห้านะครับเพื่อนนี่คือหนี้ สามแสน แต่ถ้าหนี้สัก สี่แสน ห้าแสน หกแสนละครับ โอ้เป็นเงิน สองสาม ล้านครับซื้อบ้านได้เป็นหลังซื้อคอนโดได้เป็นห้องเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับ ต้องปิดครับวิธีปิดต้องปิดจบครับเพื่อนๆนะต้องปิดให้จบเลยนะครับคือเอาเงินก้อนไปโปะ นะทีนี้วิธีการปิดจบนะครับครบทุกภาระหนี้โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องใช้เงินของตัวเองเลยนะครับ เป็นการปิดหนี้ด้วยสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย นะครับสินเชื่อนี้เป็นสินเชื่อของธนาคารนะครับผ่อนกับธนาคารนะครับอาจารย์มีวิธีการที่จะทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถยื่นกู้ได้สินเชื่อประเภทนี้ดอกเบี้ยถูกครับ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ถ้าเรามาปิดดอกเบี้ยบัตรร้อยละยี่สิบแปดนี่โอ้ภาระการผ่อนนี้เบาสบายเลยนะครับและสามารถผ่อนยาวได้ถึงสี่สิบปีแต่เราสามารถที่จะโปะเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผ่อนได้สูงสุดถึงอายุเจ็ดสิบ แต่วิธีการยื่นกู้นะครับเพื่อน เราจะยื่นกู้แบบธรรมดาเอาเงินออกมาปิดหนี้อย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะจุดประสงค์เขาเขาต้องการให้เรายื่นเพื่อกู้ไปซื้อที่อยู่อาศัย นะฮะตามนโยบายของรัฐแบงก์ทุกแบงก์ก็เลยลดดอกเบี้ยให้ถูกนะครับนะเพื่อที่จะช่วยให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยดังนั้นการที่จะยื่นกู้เราจะต้องยื่นกู้เพื่อซื้อ อสังหาที่เป็นที่อยู่อาศัยอย่างเช่นบ้านคอนโด นะทาวน์เฮาส์แต่ต้องเป็นที่อยู่อาศัยที่เขากำลังโปรโมชั่นด้วยนะครับมีส่วนลด สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเพราะเวลาเราจะกู้เราจะกู้เต็มราคานะครับไอ้ส่วนลดเนี่ยก็จะเหลือเป็นเงินทอนเป็นเงินเหลือกลับมาหาเรานะแต่ดอกเบี้ยมันแค่ร้อยละสามเราไปปิดดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบแปดนะภาระการผ่อนเราก็จะหมดลง และที่สำคัญนะครับอ่ะสมมติว่าเราซื้อคอนโดก็แล้วกันนะครับนะหนี้คอนโดเนี่ยนะฮะหรือหนี้บ้านเนี่ยมันปล่อยเช่าได้เพราะฉะนั้นภาระการผ่อนที่เราต้องผ่อนเองเนี่ยมันก็จะหมดไปนะครับหรือน้อยลงนะครับแล้วหนี้คอนโดหนี้บ้านเนี่ยมันขายได้นะครับถ้าเราไม่ต้องการที่จะเก็บเอาไว้หรืออยู่อาศัยเองนะสักห้าปีเราก็ขายนะครับเพราะว่าค่าธรรมเนียมค่าโอนค่าภาษีต่างมันจะลดลงขายแล้วมันจะเหลือเงินเยอะนะเราจะได้เงินก้อนใหญ่กลับคืนมาการปิดหนี้แบบนี้นะครับเพื่อนไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าดำเนินการครับ ตัวอย่างนะครับเพื่อนสมมติว่าเพื่อนเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่ สามแสน ต้องผ่อน แปดเปอร์เซ็นต์ คือเดือนละ สองหมื่นสี่พัน ทีนี้เพื่อนต้องการปิดหนี้ สามแสน นะเพื่อนก็มานะหาซื้อคอนโด นะถ้าสมมติว่าคอนโดราคาส่วนลดเขาเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องซื้อประมาณสักสองล้านนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สามแสน เราซึ่งจะได้เงินไปปิดหนี้บัตรนะเพียงพอนะครับอพอเราซื้อคอนโดเสร็จนะครับเพื่อนๆจะรู้สึกว่าเอ๊ะมีหนี้บัตรแค่ สามแสน แต่ทำไมต้องมาเพิ่มหนี้เป็นสองล้านเพื่อมาปิดหนี้บัตรแค่ สามแสน อย่างนี้มันไม่ใช่ลดหนี้มันเพิ่มหนี้แล้วนะหลายๆคนกลัวต้องต้องคิดอย่างนี้ครับเพื่อนๆหนี้บัตรเนี่ยนะครับนะมันเป็นหนี้ที่เราผ่อนแล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับเสียแต่ดอกแล้วผ่อนหนักด้วยผ่อน สองหมื่นสี่พัน ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนไม่หมดสักทีนะครับ แต่พอย้ายหนี้บัตรมาไว้ในหนี้คอนโดเนี่ยนะครับดอกเบี้ยเหลือร้อยละสามนะครับนะคอนโดสองล้านบาทเนี่ยนะครับที่มีทั้งหนี้บัตรหนี้คอนโดรวมกันอยู่เป็นก้อนเดียวสองล้านบาทนะฮะผ่อนแค่ เจ็ดถึงแปดพัน บาทคือล้านละ สามพันห้าร้อย นะครับนะแต่ว่าคอนโดปล่อยเช่าได้นะคอนโดราคาสองล้านจะปล่อยเช่าได้ประมาณ เจ็ดพัน ถึง หมื่นหนึ่ง นะแล้วเรานำเอาค่าเช่านี้ไปผ่อนธนาคารเราก็ไม่ต้องผ่อนครับตอนนี้เงินเดือนเราเหลือเต็มแล้วนะครับเพราะว่าหนี้บัตรเราถูกปิดละ นะเราไม่ต้องผ่อนบัตร สองหมื่นสี่พัน ละนะครับแต่เรามาผ่อนคอนโด เจ็ดถึงแปดพัน แทนแต่เราปล่อยเช่าเราก็เลยไม่ต้องผ่อนเอาเงินคนเช่ามาผ่อนนะครับนะ ทีนี้พอห้าปี นะห้าปีเนี่ยนะครับค่าธรรมเนียมค่าโอนภาษีมันจะลดลง นะครับแล้วก็จะมีส่วนต่างของราคาคอนโดที่มันขยับขึ้นในห้าปี นะครับแล้วเงินที่เราผ่อนไปหกสิบเดือนเนี่ยนะครับ เป็นเงินของคนเช่าไม่ใช่เงินเราเพราะฉะนั้นห้าปีขายยังไงก็ได้กำไรครับและขายง่ายด้วยนะครับเพราะว่าเราขายเท่าไหร่ก็ได้นะครับเพราะเราไม่มีต้นทุนนะครับข้อดีนะครับคือการปิดหนี้แบบนี้ไม่ต้องใช้เงินครับ หนี้หมด เงินเดือนเราเหลือเต็ม นะครับแถมมีหลักทรัพย์ให้คนเช่าอีกปล่อยเช่าได้ไม่ต้องผ่อนเองนะแล้วสุดท้ายก็คือขายนะครับได้เงินก้อนเข้ามาเป็นการลงทุนนะสำหรับข้อเสนอของทางบริษัทนะครับนะมี เรามีคอนโดนะครับให้เพื่อนเลือกสามร้อยโครงการนะครับในกรุงเทพชลบุรีระยองนะหัวหินนะคอนโดเหล่านี้นะครับมีส่วนลด สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และตอนซื้อไม่ต้องใช้เงินเลยครับนะไม่ต้องดาวไม่ต้องจองไม่ต้องโอนค่าทุกอย่างนะทางโครงการจัดการให้เสร็จ แล้วทางโครงการก็จะยื่นกู้ให้เต็มราคาด้วยนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับมีเงินเหลือทอนกลับมานะครับเพื่อจะเอาเงินเหลือนั้นไปปิดภาระบัตร นะเอาร้อยละสามไปปิดภาระบัตรร้อยละยี่สิบแปดนะครับและก่อนที่จะยื่นกู้อันนี้เป็นบริการพิเศษนะครับเพื่อนจะไม่สามารถกู้ได้นะครับเพราะเพื่อนมีหนี้เก่าอยู่ สามแสน อย่างตัวอย่าง ทางบริษัทจะเอาเงินไปปิดหนี้ สามแสน ให้เพื่อนก่อน เคลียร์บูโรของเพื่อนให้ขาวสะอาดก่อนแล้วก็ยื่นกู้เข้าธนาคารให้ ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ธนาคารอนุมัติเงินออกมาเพื่อนก็เอามาคืนบริษัทอันนี้เราไม่คิดดอกเบี้ยเลยครับ นะเพื่อที่จะให้เพื่อนกู้ผ่านเพื่อนก็ได้เงินไปปิดหนี้ได้เงินไปจ่ายค่าคอนโด และทางบริษัทก็จะ บริการปล่อยเช่าให้เพื่อนอีกครับคือบริการหาคนเช่าเรามีแผนกนะ ผู้เช่าอยู่แล้วนะครับนะบางโครงการนี่มีลูกค้าลงทะเบียนรอไว้เลยนะครับแต่เราคิดค่าในหน้าหนึ่งเดือนนะครับตอนเพื่อนซื้อคอนโดนี่เพื่อนไม่ต้องจ่ายแรงสิ้นนะครับเพราะค่าในหน้านะอาจารย์ไปเอาจากเจ้าของโครงการนะครับไม่ได้เอาจากเพื่อนแต่ตอนปล่อยเช่าเนี่ยนะครับเพื่อนได้ผลประโยชน์นะครับอาจารย์ขอหนึ่งเดือนแต่เก็บให้สามเดือนนะครับเก็บให้สามเดือนเป็นค้ำประกันสองเดือนเป็น ค่าเช่าหนึ่งเดือนอาจารย์ขอหนึ่งเดือนก่อนเพื่อนเอาไปสองเดือนแล้วเดือนต่อไปเขาจ่ายเพื่อนตามปกตินะครับ พอผ่อนไปเรื่อยๆครบห้าปีนะครับมีกำไรละทีนี้จะขายละ กำไรก้อนแรกได้ไปแล้วนะครับ สามแสน ตอนที่ซื้อครั้งแรกแล้วเอาไปปิดหนี้นะกำไรก้อนที่สองเกิดจากการนะปล่อยเช่าอาจจะเหลือหรือไม่เหลือก็ได้อันนี้อาจารย์ไม่ไม่กล้าการันตีนะครับมันอยู่ที่ทำเลนะแต่มันทำให้การผ่อนของเราเนี่ยสบายแน่นอนนะครับแล้วก็ข้อที่สามนะครับก็คือกำไรตอนเราขายครับนะเราอาจจะขาย ได้ส่วนต่างมา สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสน หก เจ็ดแสน แล้วแต่จังหวะโอกาส นะสามแสนแรกอ่ะสมมติว่าเราขายได้กำไรอีก สามแสน บวก นะสามแสนหลังเป็น หกแสน นะครับห้าปีได้กำไร หกแสน ไม่ได้ลงทุนสักบาทแต่หนี้หมดตั้งแต่ปีแรกแล้วครับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนสนใจโครงการนี้นะครับอยากจะทราบรายละเอียดอยากจะซักถามหรืออยากร่วมโครงการนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับคลิกลิงก์นะมันเป็นลิงก์บริษัทนะครับคลิกไปเลยปลอดภัยครับนะแล้วเข้าไปในเว็บไซต์ของบริษัทก็จะมีรายละเอียดให้ดูเลยนะครับเป็นลายลักษณ์อักษรอีกทีหนึ่งว่านะเราเนี่ยนะครับมีบริการอะไรยังไงบ้างนะครับแล้ว นะครับ เวลาเพื่อนจะสมัครเข้าร่วมโครงการนะฮะก็คีย์ข้อมูลเขาจะไม่ให้กรอกข้อมูลลงทะเบียนอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพื่อนเพราะว่ามันจะเข้าสู่ระบบสินเชื่อนะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่สินเชื่อมาให้การบริการนะครับเพื่อนๆทุกอย่างเลยนะครับเพราะลงทะเบียนนะเข้าระบบสินเชื่อเราแล้วนะครับหรือเพื่อนจะนะ พิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับนะอันนี้ก็เป็นการ สื่อสารกับอาจารย์โดยตรงนะฮะอาจารย์ก็จะได้ทักเพื่อนไปนะให้ข้อมูลในเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบสินเชื่อนะครับอย่าลืมนะครับทักมานะครับพิมพ์คำว่าสนใจหรือไปที่โปรไฟล์นะครับคลิกโปรไฟล์นะครับเพื่อเข้าสู่ระบบนะครับการบริการของเราครับ